ต้นนี้650 บาทนะคะ ดูตอของเขานะคะ ไม้ตอนี้จะเป็นซากสวยนะ มีโพรงเหมือนกันนะคะ มีฐานซากสวยมากนะคะ อันนี้ไม้ไม่ได้โดนน้ำนะก็ยังสวยเลยนะคะ650 บาทนะคะ รวมส่งนะคะ ไม้ซากสวยนะ เดี๋ยวให้ดูรอบต้น ความยาวของตุ้มก็ประมาณ25 เซนนะคะ25 เซน นะ ไม้กิ่งขึ้นสมบูรณ์นะคะ ไม่ตายชัวร์นะ ใครจะไปตัดกิ่งออกรอกิ่งใหม่ก็ได้นะคะ ไม้ต้นนี้กิ่งเขาขึ้นดีเห็นไหมคะ เขาจะเป็นโพรงนะคะ เป็นซากเป็นโพรงสวยนะคะ ไม้ต้นนี้ สวยลีลาอ่อนช้อยนะคะลีลาสวยนะคะ ไม้ต้นนี้นะ แม่ค้ายังชอบเลยเห็นไหม ซากเขาจะเป็นเหมือนพระลานหินเลยนะคะ นี่นะตอซากพระลานหินนะคะ650 บาทนะคะ ใครเจอก่อนก็รีบทักนะ <laughs> หาไม้สวยๆราคาถูกอย่างนี้หายากนะคะ ปกติแม่ค้าจะตั้งราคาไม่ต่ำกว่า1,000นะคะ แต่วันนี้มานะคะ เราซื้อไม้ได้ถูกนะ นี่นะคะ สวยตอสวยนะคะนี่นะ มีขดด้วยนะคะ มีขดมีนอน มีซากนะคะซากอันนี้ซากไม่ผุนะคะ ถ้าเป็นซากแบบนี้ ไม้ซากแข็งนะคะ แต่ถ้าแบบนี้น่าจะผุได้ แต่ถ้าแบบนี้ไม่ผุนะคะ อยู่นานไปก็ไม่มีผุนะคะซากแบบนี้นะนี่ซากพระลานหินนะคะ มันเป็นซากเก่าซากแก่นะคะ650 บาทนี้รวมส่งนะคะ นี่แม่ค้าใช้บริการไปรษณีย์เหมือนเดิมนะคะ คลิปละต้นนะคะ ราคา500ขึ้นไปนี่จะคลิปละต้นนะคะ เมื่อก่อนนี่เราก็เคยรีวิวเยอะๆโอ้ย หนักคือกันเด้หน่อยเนาะ <laughs> หนักเหมือนกันนะคะ กิ่งขึ้นนะคะ กิ่งขึ้นสมบูรณ์นะคะ ตรงยอดตามยอดนะคะ กิ่งขึ้นสมบูรณ์นะคะ650 บาทนะคะ รวมส่งนะ แม่ค้าแผ่นกล้องเร็วก็ขอโทษขออภัยนะคะ มีเส้นรากนะคะ เส้นรากก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตอเขาสวยนะคะ ไม้ต้นนี้นะ ตอสวยมีลีลานะคะ ลีลาอ่อนช้อยนะคะ มีขดด้วยนะคะ ตอขดด้วยนะคะ ราคาถูกแบบนี้หายากนะ จริงๆนะ แม่ค้าไม่ค่อยจะมีมารีวิวนะ ไม้ซากสวย ราคาถูกนะ ปกติแม่ค้าจะเก็บนะคะ <laughs> แต่ไม่เก็บนะคะ ไม้เราเริ่มเยอะแล้วนะคะ ไม่เก็บนะคะ มีก็แบ่งปันนะคะ เห็นไหมคะ มีเอ็นด้วยนะคะ เห็นไหม ทรงซากเขาสวยนะคะ ลีลาเขาสวยนะ ตอสวยมากนะคะ นี่ ตอเขาสวยเรียวสวยนะคะ เห็นไหม ทรงต้นก็สวยนะคะ ทรงนะคะ มีขดด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ มีขดนะคะ ตรงนี้เหมือนจะเชื่อมกันนะคะ เห็นไหม เหมือนจะเชื่อมกันนะ แต่เขาไม่ได้เขาก็เชื่อมกันนั่นแหละนะ นี่ เขาก็มาเชื่อมกันนั่นแหละนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาติดกันได้ไหม มันก็น่าจะแยกกันได้ แต่ว่ามันเป็นไม้ตอเดียวกันนะคะ ใครจะไปทำเปลี่ยนทรงเปลี่ยนลีลาเขาก็ได้นะคะ นี่นะ นี่650 บาทนะคะ รวมส่งนะ ต้นนี้นะ โอ้ย สวยนะคะ แม่ค้าก็นั่งเยอะไม่ได้นะนั่งงอขาก็ลำบาก <laughs> อายุเยอะแล้ว ขาหัวเข่ามีปัญหา นี่นะคะ ลีลาสวยนะคะ ต้นนี้นะนี่เราก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะคะ ให้ดูรูปทรงเขาประมาณนี้นะคะ อันนี้มันย้อนแสง ย้อนแสง ย้อนแสง แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องนะ มาคลิปละต้นนะคะ เดี๋ยวนี้นะแม่ค้ารีวิวนานไม่ไหวนะคะ นั่งนานไม่ได้นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง